Happy New Year ทุกคนค่ะ ปีใหม่นี้มาดามมีอะไรมาเซอร์ไพรส์คุณผู้ชมด้วยนะคะ กับวลีเด็ดโดนใจที่ไม่ว่าใครได้ฟังเป็นต้องกรี๊ดจี๊ดใจอย่างแน่นอน ประเดิมด้วยดาราสุดฮอตพลอยเชอร์มานเจ้าของฉายาปากปลาร้าหน้าเป๊ะ ที่ในปี สองพันสิบสอง ก่อวีรกรรมเด็ดๆโดนๆเพียบ จนเป็นที่มาของคำพูดที่หลายคนฟังและต้องสะดุ้งเฮือกกันเป็นแถวแนวๆนี้แหละค่ะ
เราไม่ใช่แบบแฟนต้ายุวทูต
แฟนต้ายุวทูต
หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนึกออกว่า
ไหวปะ
นั่นนะคะไปเล่นแถวกับเด็กแถวบ้านเถอะไม่ว่าง
ไหวปะไหวปะ
สาวพลอยน่ะไหวไม่ไหวไม่รู้ แต่สำหรับสาวเมาไม่เป่าอย่างกิฟซ่าปิยาน่ะบอกได้เลยว่าไม่ไหวเจ๋งๆค่ะ
ดื่มน้ำสักสองสามขวด
สองสามขวด
สองสามขวดได้ปะคะ อีกสองขวดค่ะขอบคุณค่ะ
ไหวปะ
ส่วนสาวกัสจังจิรันธนิน ปีนี้ก็มีคำพูดแซ่บๆมอบให้คนรักฉายาเสียเหลี่ยมหล่อโดมปกรณ์ลำหลังฝ่ายชายก่อคดีลายนอกใจค่ะ
ไม่ได้สวยเลือกได้นะคะ แต่ว่าเลือกที่จะไม่เจ็บ
เลือกที่จะไม่เจ็บ
เลือกที่จะไม่เจ็บได้ค่ะ
เราก็ลูกผู้ชายอ่ะเกิดขึ้นก็รับตรงๆไปมันถึงแม้ว่าจะเสียเหลี่ยมก็ตามเนี่ย
แต่ที่ต้องยกให้เป็นวลีเด็ดแห่งปีที่ใครๆก็จดจำได้แม่นยำคงจะเป็นประโยคเด็ดจากมหากาพย์ลูกใครว่าเวอร์ชันนี้แหละค่ะ
ณจุดนี้เนี่ยมันเลยจุดนั้นมานานมากแล้ว
เฮ้ยเลยเหรอวะเฮ้ย
ขอขอตอบย้อนสอนแล้วกันนะครับ มันเลยจุดนั้นมาแล้วเหมือนกัน มันเลยจุดนั้นเหมือนกันครับ จุดนั้นมันเลยมาจริง
ๆเลยอะไรอ่ะเฮ้ยเลยเหรอวะเฮ้ยเฮ้ยเลยเหรอวะเฮ้ย
ใช่ว่าดาราแต่ละคนจะมีแต่วาจาเชื่อดเฉือนเท่านั้น เพราะยังมีคำพูดดีๆของสาวคนนี้ไว้ปลอบประโลมหัวใจอยู่ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆแล้วกันค่ะ
ก็ให้เป็นเรื่องราวดีๆไปก่อนแล้วกันค่ะ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆแล้วกันค่ะ ก็ให้เป็นเรื่องราวดีๆไปก่อนแล้วกันค่ะ
ได้ยินวลีเด็ดประโยคโดนใจรวมถึงเรื่องราวดีๆเต็มอิ่มกันแบบนี้มาดามก็ขออวยพรให้ทุกคนมีความสุขในวันปีใหม่กันมากๆ Happy New Year นะคะ จุ๊บจุ๊บ